ครับเพื่อนๆ ชิมก๋วยเตี๋ยวกัน เติมน้ำปลานิดหน่อยใช้ได้ ซื้อพวงมาลัยมาไหว้พระก็เลยเจอเลยครับ รถสามล้อมาขายก๋วยเตี๋ยว ไปสั่งต้มยำมากิน ใช้ได้อยู่ครับรสชาติ เสร็จจืดแล้วครับ นะครับพี่น้อง แซ่บๆ ยามเช้าวันหยุด วันออกพรรษาครับ วันนี้ทำบุญตักบาตรออกพรรษา ใช้ได้ครับ